สิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเราดื่มน้ำหลังตื่นนอนโดยมองโลกมองไทย By ธีระภัทร์เรื่องดีที่ 1 คือภูมิคุ้มกันในร่างกาย และประสิทธิภาพการทำงานต่อต้านไวรัสในร่างกายเราจะดีขึ้น ดีที่ 2 ร่างกายเราจะมีการดูดซึมสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายได้ดีมากยิ่งขึ้น ดีที่ 3 ต่อมน้ำเหลืองจะทำงานได้ดี ลดการอักเสบของร่างกายในระดับเซลล์ได้ดีมากยิ่งขึ้น ดีที่ 4 ไขข้อกระดูกจะทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้น เพราะจะลดการเสื่อม เพราะว่าในนั้นมันจะมีน้ำช่วยพยุงร่างกายของเราอยู่ จริงที่ 5 จะทำให้ผิวพรรณไฝฝ้ากระริ้วรอยต่างๆ ลดลง จริงที่ 6 จะทำให้เราหุ่นดีขึ้น จะทำให้สัดส่วนกระชับมากยิ่งขึ้น เนื่องจากว่าน้ำมีส่วนในการสร้างกล้ามเนื้อในร่างกายของเรา จริงที่ 7 ระบบย่อยอาหารเผาผลาญจะทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นมันจะเป็นตัวลดไขมันและลดส่วนเกินจากร่างกาย จริงไม่จริงท่านลองทำดูและได้ผลอย่างไร inbox มาคุยกันจากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ